สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนสีภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนะครับ บอกไว้ก่อนว่าฟังก์ชันนี้จะมีอยู่ใน Photoshop เวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ของแท้อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถอัปเดตได้ฟรีเลยครับ อ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับ วิธีการทำเปลี่ยนสีภาพจากขาวดำเป็นสีนะครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับ ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่มีการฝัง เอ ไอ นะครับ เข้าไปในโปรแกรมเนี่ยหลายๆส่วนเลย แล้วมีฟังก์ชันต่างๆที่แบบไม่เคยมีมาก่อนนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็เอาภาพที่เป็นขาวดำมานะครับ คลิกที่ layer ภาพนะครับ ที่สั่งฟิลเตอร์นะครับ เลือกที่นะครับ New Layer Filter นี่นะครับ New Layer Filter นี่นะครับ แล้วก็กดปั๊บนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ของคนบางคนอาจจะอยู่ติดด้านขวาเลยนะแต่ผมอยู่ตรงนี้ ซึ่งไอ้คำสั่งนี้นะครับ มันยังเป็น beta อยู่นะ เรียกว่า beta beta filters นะครับ ก็คลิกที่ beta filters นะครับ แล้วเลือกที่นี่นะครับ colorize นะครับ colorize ตัวนี้นะครับ แล้วเป็น beta นะ ถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ย มาเป็นรูปก้อนเมฆอยู่แบบนี้นะครับ ก็ต้องกดดาวน์โหลดก่อน แต่เผอิญว่าผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกดนะครับ ถ้ามีรูปก้อนเมฆอย่างนี้นะครับ ให้กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ เพื่อดาวน์โหลดตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ก็กดเปิดฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ปึ้งนะครับ กดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าภาพของเราเนี่ยเป็นสีแล้ว นี่นะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งค่าต่างๆนี้ได้ เช่นพื้นที่ของสีอยากให้พื้นที่ของสีไอ้ focus color เนี่ยนะครับ ให้มากขึ้น หรือปรับค่าสีนะครับ แต่ละสีนะครับ ไปทางสีแดง สีเหลือง สีเขียว ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็จะได้เป็นรูปสีแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ มันก็จะเป็น new layer ใหม่ขึ้นมา โดยที่ยังเก็บสี layer เก่าอยู่นะครับคำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้เหมือนกับเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ในการประมวลผลภาพดูว่าตรงไหนเป็นพื้นผิว ตรงไหนเป็นไม่มีสีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อผิดพลาดบ้าง อย่างเช่นตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีสีปรากฏขึ้นมานะครับดูอีกรูปภาพหนึ่งนะครับ รูปภาพจากนี้นะครับ อขอรูปนี้แล้วกัน รูปนี้นะครับ นี่ ผมต้องเดาว่าเสื้อนะครับ เสื้อองค์เนี่ยครับต้องเป็นเกราะต้องเป็นสีทองทองแน่ๆเลย ดูซิว่าโปรแกรมเนี่ยจะรู้หรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่คลิก layer รูปภาพก่อน ไปที่ฟิลเตอร์นะครับ เลือกที่ New Layer Filter นะครับ จากนั้นเลือกที่ Beta Filter Colorize นะครับ Colorize นะครับ แล้วก็คลิกที่ Colorize ปึ๊บ เดี๋ยวนะ กดเปิด ปึ้ง นี่ครับอ่าเป็นสีทองด้วยนะครับ เพราะนั้นก็โปรแกรมก็ถือว่าฉลาดทีเดียวนะครับนี่เพราะฉะนั้นเราก็ได้สามารถได้ภาพสีอารมณ์จะเหมือนกับภาพ นิตยนิตยสารสมัยก่อนสมัยโบราณนะครับ สีจะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ลองเอาภาพของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ภาพเก่าๆภาพขาวดำเนี่ยนะครับ มาลองปรับแต่งสีดูได้นะครับ นี่คำสั่งนี้นะครับ นี่ colorize นะครับ อ่าตรงนี้หนึ่ง output มันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็น new layer smart filter หรือจะเป็น duplicate layer นะผมเลือกที่ smart filter นะครับ กดโอเค ปึ้งนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้นี่นะครับ นี่อุ้ยดีมากเลยนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ให้เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับแต่งกันได้ตลอดเลยนะครับ นี่ตรงนี้เพราะนั้นก็ มันก็มีหลายเครื่องมือให้เลือกนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ตรงนี้ ย้ำนะครับไปที่ฟิลเตอร์นะครับ เลือกที่ Neural Filter นะครับ Neural Filter นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Colorize นะครับ Colorize นะครับ แล้วก็กดโอเคนั้นก็จะได้ภาพสีขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าติดขัดปัญหายังไงนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างสอบถามได้ครับ วันนี้นะครับ presentation dot ing นะครับ ก็ขอจบ การแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นคำสั่งอะไรนั้น ติดตามดูกันนะครับ